สวัสดีครับก็มาพบกับช่อง TOYTOGRAPH ที่วันนี้จะมาทำการรีวิว ZYUDEN SENTAI KYORYUGER GABURIVOLVER GABURIVOLVER ก็เป็นอุปกรณ์ในการแปลงร่างของเหล่าเคียวริวเจอร์นั่นเอง จริงๆตัวกาบุรีวอลเวอร์นี้ผมก็สนใจมานานแล้วนะครับ แต่ยังไม่มีจังหวะในการหามาสักที ในปีนี้เคียวริวเจอร์ก็ครบรอบ สิบ ปี แล้วก็ยังได้มาเจอกับคิงโอเจอร์ผมก็เลยถือโอกาสนี้หากาบุรีวอลเวอร์มาสะสมกันซะเลย ก็แน่นอนนะครับว่าชิ้นนี้ผมก็ได้มาแบบนอกกล่อง เพราะฉะนั้นริ้วรอยต่างๆ ก็เลยมีกันเยอะหน่อย แล้วเราก็มาลองเริ่มดูกันเลยกาบุรีวอลเวอร์ก็เป็นไอเทมในรูปแบบของปืนที่มาในธีมสีเหลืองตัดกับสีดำ รายละเอียดในส่วนด้านหน้า แล้วก็ด้านหลัง ลูกเล่นของกาบุรีวอลเวอร์ก็คือตัวลูกโม่สามารถหมุนได้ และการปลดล็อกเพื่อเปิดหน้าปืน เมื่อปลดล็อกออกมา เราก็จะสามารถใส่จูเดนจิได้สองก้อน ช่องล่างจะเป็นจูเดนจิสำหรับการแปลงร่าง ช่องบนจะเป็นจูเดนจิสำหรับการใช้พลังเสริม ซึ่งด้านข้างก็จะมีปุ่มสำหรับปลดล็อกจูเดนจิ ถัดมาก็คือจูเดนจิไอเทมรูปแบบถ่านไฟฉายที่บรรจุพลังของเหล่าไดโนเสาร์ชิ้นแรกก็คือกาบุทีราของเคียวริวเรดในรูปแบบนี้ก็จะถูกเรียกว่าสถานะชาร์จพลัง ในส่วนด้านหลัง ส่วนหัวก็จะทำเหมือนกับขั้วถ่าน แล้วก็มีพินสลับใส่กับกาบุรีวอลเวอร์ซึ่งส่วนหัวกับส่วนท้ายก็จะมีพินเหมือนกันสำหรับลูกเล่นของจูเดนจิก็คือสามารถเปลี่ยนรูปแบบเป็นสถานะ Brave In ได้ ถัดมาภาษารากันของเคียวริวแบล็ก สเตกอจิของเคียวริวบลู ซาคุเตอร์ของเคียวริวกรีน ริเซราของเคียวริวพิงค์ แล้วก็มาลองฟังเสียงต่างๆกันดู ถัดมาก็จะเป็นการนำเอาจูเดนจิมาเล่นร่วมกับกาบุรีวอลเวอร์ รูปแบบแรกก็คือการแปลงร่าง และการใช้ท่าโจมตี ถัดมาก็จะเป็นการเล่นร่วมกับจูเดนจิสองก้อน เมื่อใส่จูเดนจิสองก้อนก็จะเป็นการใช้ท่าไม้ตาย และถ้าเราเปิดหน้าปืนแล้วก็ปิดอีกครั้งก็จะเป็นการใช้ท่า Arm the On หรือการสวมเกราะ แล้วก็มาลองแปลงร่างด้วยจูเดนจิทั้งห้าก้อนกันเลย เป็นยังไงกันบ้างครับ กับลูกเล่นของกาบุรีวอลเวอร์ที่ลูกเล่นหลักๆ ก็จะเป็นการสะสมจูเดนจิเพื่อเอามาปลดล็อกเสียงต่างๆ แต่นอกจากเล่นกับจูเดนจิแล้วกาบุรีวอลเวอร์ก็ยังสามารถไปเชื่อมต่อกับไอเทมชิ้นอื่นๆได้ เช่นกาบุริ calibur และกาบุทีราเดอะคานิวัลสำหรับของเล่นจากเคียวริวเจอร์ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าหากันได้ไม่ยาก แล้วราคาก็ยังไม่แพงอีกด้วย อย่างกาบุรีวอลเวอร์ที่ผมได้มา ก็มีราคาอยู่ที่ประมาณ สองถึงสามร้อย บาท และตัวจูเดนจิส่วนใหญ่ก็อยู่ที่หลักสิบ ยกเว้นบางชิ้นที่อาจจะหายากกันนิดหน่อย ด้วยรูปลักษณ์ลูกเล่น แล้วก็ราคา ก็น่าจะตัดสินใจกันได้ไม่ยากนะครับ ส่วนตัวผมก็เน้นเก็บ ห้า สมาชิกหลักก็พอ ตอนนี้ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีว่าตัว DX King Kaburi Caliber จะสามารถเอามาต่อกับกาบุรีวอลเวอร์กันได้หรือเปล่า ถ้าต่อได้ก็น่าสนใจเลยนะครับ ยังไงก็ลองพิจารณากันดู ถ้าชอบก็สะสม ถ้าไม่ชอบดูรีวิวแล้วก็ผ่านไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ